สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
เปลี่ยนคุณให้เป็นโค้ชกับแฟนตาซี อี พี แอล จัดทัพนักเตะที่โดนใจคุณมากที่สุด ห้า คน เล่นง่ายลุ้นสนุกเหมือนได้ลงไปอยู่ข้างสนาม เลือกทีมในฝันแล้วไปลุ้นรางวัลกันได้เลย ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ต้อง แอดแฟนตาซี สามหกห้า ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราด้วยนะครับที่สามารถพลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแม้แมนซิตี้นะครับจะโดนยิงออกนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจากเอวานิสันนะครับแต่ว่าแมนซิตี้นะครับก็มาได้ ลูกยิงจากครึ่งหลังนะครับจากทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับในนาทีที่ สี่สิบเก้า แล้วก็โอมามามุดในนาทีที่ หกสิบสาม นะครับนี่นะครับก็เป็น สาม ประตูที่เกิดขึ้นในเกมที่แมนซิตี้เจอกับบอร์นมัธนะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับซึ่งรอบต่อไปนะครับแมนซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับคิวต่อไปนะครับจะเจอกับทางด้าน Nottingham Forest นะครับ ต้องยอมรับว่าในฤดูกาลนี้นะครับ Nottingham Forest ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับและสามารถเอาชนะทีมใหญ่หลายๆทีมนะครับรวมกระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากในศึก เอฟ เอ คัพของเราเลยนะครับ มาดูข่าวสารหลังเกมการแข่งขันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างข่าวแรกนะครับเป๊ปรับเรือปีนี้ยังแย่แม้ได้แชมป์โดยบอสเป๊ปนะครับยอมรับว่าทีมของเขาหรือว่าแมนซิตี้เนี่ยในปีนี้ย่ำแย่มากและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้จะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ก็ตามหลังจากที่ล่าสุดเอาชนะบอร์นมัธได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเรือใบสีฟ้าของเรานะครับจะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามเวมบลีย์เป็นสนามที่เรียกว่าอาถรรพ์สำหรับแมนซิตี้จริงๆเลยนะฮะ ซึ่งบอสเป๊ปได้กล่าวว่าเราทำได้เป็นครั้งที่เจ็ดติดต่อกันที่เราเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ ครับผมเสียใจที่ต้องบอกพวกคุณแต่นี่คือสิ่งที่โดดเด่นมากในนักเตะยุคนี้พวกเขาทำได้ดีแล้วการมาที่นี่เป็นหนึ่งในสนามที่ยากที่สุดจากผลกระทบของนิโก้เขาทำได้ดีมากแต่ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นที่ทำได้ดีเราเองก็ยินดีที่เราเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้อีกครั้งทางด้านเป๊ปนะครับได้พูดถึงผลกระทบของโอเรลี่นะครับเขาได้บอกว่าไม่ใช่แค่นักเตะดาวรุ่งเท่านั้นแต่ว่านักเตะอายุเยอะก็ทำได้ดีด้วยวันนี้แบร์โดซิวากุนโดกันและเควินเดอบรอยน์คุณก็รู้ดีว่าพวกเขาเก่งมากนิโก้ทำได้สองประตูในเกมกับพีมัสและผลกระทบในวันนี้ก็โดดเด่นมากเขาจะได้เล่นรอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอนเมื่อถูกถามว่าทีมจะแต่งตั้งคนยิงจุดโทษใหม่หรือไม่หลังจากที่เออร์ลิงฮาแลนด์นั้นบอดจุดโทษ เขาได้กล่าวว่าไม่อย่างแน่นอนในเกมกับไบรตันเขาก็ยิงได้คุณก็เห็นและยังถูกถามว่าจะสรุปการแข่งขันได้อย่างไรหาก เอฟ เอ คัพเป็นรายการเดียวจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้เป๊ปก็ได้ตอบคำถามนี้ว่าเราคว้าแชมป์มาแล้วหนึ่งรายการนะอย่าลืมสิ เราคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เราได้แชมป์มาในฤดูกาลที่ย่ำแย่ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรอกมันไม่ดีนั่นจะไม่เปลี่ยนแปลงปีที่แล้วเราเล่นในรอบชิงชนะเลิศและไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เรามีเป้าหมายที่เหลือเชื่อในการผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราจะทำนี่นะครับก็เป็นข่าวของเป๊ป กัวเดียล่าที่ได้กล่าวถึงนักเตะนะครับรวมถึงคำถามต่างๆที่นักข่าวได้ถามนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวของทางด้านอีโลโอล่ากุนซือของบอร์นมัธนะครับออกมายอมรับทีมของตนเองว่าฟอร์มในครึ่งหลังเนี่ยแย่กว่าฟอร์มในครึ่งแรกหลังจากที่แพ้คาบ้านสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เขาได้กล่าวว่าผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยวิเคราะห์ได้ค่อนข้างชัดเจนในครึ่งแรกเนี่ยพวกเราทำได้ดีหมายถึงบอร์นมัธนะครับ เราเล่นเกมที่เราจำเป็นต้องเล่นได้แต่เราไม่สามารถรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ในครึ่งหลังจากนั้นเราก็ไม่เป็นทีมอย่างที่เราต้องการจะเป็นนักเตะเริ่มขาดพลังเหมือนกับที่เคยมีและเราไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนักวันนี้เรามีผู้เล่นติดโทษแบนมีผู้เล่นบาดเจ็บจากเกมที่ผ่านมาและที่สุดแล้วคุณภาพเชิงลึกของทีมก็สำคัญโชคร้ายสำหรับเราที่ไม่สามารถรักษาระดับเดียวกันที่เราทำให้เห็นในครึ่งแรกได้เราต้องเปลี่ยนแปลงและเล่นอีกสามวันเราจะพยายามฟื้นคืนชีพและเราจะเล่นกับอิปสวิชที่นี่เราต้องการสามแต้มนี่นะครับก็เป็นข่าวของทางด้านบอร์นมัธนะครับที่กล่าวถึงเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะมาดูอีกหนึ่งข่าวตรงท้ายนะครับแมโดบอกว่าเขามีความสุขมากที่แมนซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ แบร์โดซิวากองกลางของแมนซิตี้ยืนยันว่าทีมของเขามีความสุขมากหลังจากที่เอาชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเขาได้บอกว่าผมคิดว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เราชนะได้นั้นมาจากทีมที่มีความหวังทีมที่เล่นได้ดีมากดุดันมากและมีความสุขมากในวันนี้พูดถึงนิโก้เลเล่เขาทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อในเกมกับทีมมัดเขาแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่เขาสามารถมีต่อเกมและพลังงานที่เขาใช้ในวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเกมได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการสุดท้ายนะครับทางด้านแบร์โดซิวานะครับก็ได้พูดถึง Nottingham Forest คู่แข่งนะครับเขาบอกว่านี่เป็นการจับฉลากที่ยากอีกครั้งสำหรับเรามันเป็นรอบรองชนะเลิศและเราจะเล่นที่เวมบลีย์เรามีความสุขมากนี่นะครับเป็นคำกล่าวของแบร์โดซิวาที่ได้กล่าวถึงนักเตะรุ่นน้องรวมถึงการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับและการเจอกับทางด้าน Nottingham Forest คู่ปรับในฤดูกาลนี้ที่เรียกได้ว่าทีมใหญ่ๆก็น็อกมาหมดแล้วนะครับนี่เป็นข่าวใน อี พี นี้ที่แอดมินได้นำมาอัปเดตนะครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ